สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากที่มาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้ พิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าแสนดีพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระเจ้ามีพระคุณ มีฤทธิเดช มีความรอดมีสิ่งดีสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าความเชื่อในพระเยซูไม่ใช่แค่ทฤษฎีไม่ใช่แค่เป็นศาสนศาสตร์แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถมีประสบการณ์ได้หนังสือสดุดีบทที่118ข้อ17บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าเชื่อสิครับพระเจ้าจะรักษาท่านท่านจะไม่ตายท่านจะมีอายุยืนยาวและท่านไปที่ไหนท่านจะประกาศข่าวประเสริฐและประกาศพระราชกิจของพระเจ้า ขอพี่น้องฟัง คำพยานซึ่งเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่และพระราชกิจของพระเจ้านะครับและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ท่านมีความเชื่อสูงขึ้นตื่นเต้นกับพระเจ้าและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านเพราะท่านมีความเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชิญฟังนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสร้อยนะคะ วันนี้มาเป็นคำพยานของครอบครัวของเราในการเดินทางเข้ามาในประเทศอเมริกาครบ1ปีนะคะ ก่อนอื่นจะขอเล่าก่อนว่าเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ย ได้ถูกพระเจ้าเตรียมชีวิต ก็คือเราได้มีการจริงๆเป็นคริสเตียนมานานละทั้งตัวสร้อยเองแล้วก็ตัวคุณลิ้มสามี 20 กว่าปีนะคะ จนกระทั่งเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทำธุรกิจแล้วธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดทำให้เงินจำนวนมากเนี่ยมันได้หายไปในเวลา ไม่นานในประมาณปีครึ่งถึง2ปี ก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาธุรกิจมีปัญหาเนี่ย เรารู้ว่าตัวเราเนี่ย รักพระเจ้าแต่ไม่ได้รักพระเจ้าสุดใจ เราพึ่งพาเรามั่นใจในตัวบัญชีที่เรามี ตัวเงินที่มีอยู่ในบัญชีเรามั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความมั่นคงในชีวิตของเราเรามีลูกเราก็ไม่ได้ให้ลูกเนี่ย แสวงหาพระเจ้าสุดใจ เราส่งลูกเข้าโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนคริสเตียนเพราะเราคิดว่าคือการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาหรือการเดินกับพระเจ้า ไปด้วยสุดใจมันไม่ได้อยู่ใน ชีวิตของเรา เพราะประสบการณ์ในอดีตหรือเราเห็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตอย่างที่เราต้องการเป็นเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีรู้สึกว่าโอ๊ยการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลามันเหนื่อยมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทั้งตัวสร้อยแล้วก็คุณลิ้มเนี่ยเลือกที่จะ ขอเป็นผู้ถวายเพราะว่าน่าจะเหมาะกับเราเรามีเงินเราก็เป็นผู้ถวายโอเคได้ แต่ว่าใจเนี่ยรู้อยู่ว่าไม่ได้ให้พระเจ้าสุดหัวใจหลายๆครั้งเนี่ยเสียงเตือนในหัวใจก็บอกกับเรานะว่าเราอ่ะจะเลี้ยงลูกไปแบบนี้หรอคือเลือกพระเจ้าประมาณ 80% อีก 20% ขอมีพื้นที่เล็กๆไว้เพื่อความสุขสบายของเราเอง แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันมากก็สะดวกแบบนี้เราก็เลือกไปแบบนี้จนกระทั่งเมื่อมาถึงจุดที่ ทุกอย่างในชีวิตมันหายไป ความมั่นคงในชีวิตที่คิดว่าใช่มันหมดไปเนี่ย ทั้งสร้อยแล้วก็คุณลิ้มเนี่ยกลับมาแสวงหาพระเจ้า ตอนนั้นพี่สาวเนี่ยก็ แนะนำให้รู้จักไฟของพระเจ้า ทั้งเราทั้งคู่ก็คุกเข่าแสวงหาพระเจ้า จิตใจเนี่ยได้เปลี่ยนไปถูกพระเจ้านำ ทำให้เรารู้หลายๆอย่างรู้ว่าเงินมันไม่ใช่คำตอบอะต่อให้เรามีเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ย มันหายไปได้เพียงแค่พริบตาเดียว หัวใจของเราถูกเปลี่ยน ชีวิตของเราเนี่ยถูกสร้างใหม่ เปลี่ยนทีละนิดทีละนิดนะคะพี่น้อง คือ เราค่อยๆเรียนรู้ที่จะรู้จักคำว่าไว้วางใจพระเจ้า เรียนรู้ที่จะ รอโอกาสที่พระเจ้าให้มา จนกระทั่ง เราก็ดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ รับการเจิมจากอาจารย์หมอ เวลาอาจารย์หมอมาที่เวสเกตเราก็ไป แล้วก็เราไปโบสถ์ไฟของพระเจ้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อ ปีที่แล้ว พระเจ้าเรียกให้เราเดินทางไกล ให้พาทั้งครอบครัวเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศอเมริกา ตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำยังไงสิ่งที่พอเรามั่นใจว่าพระเจ้าพามาพระเจ้าเรียกเรามาเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำเราก็เริ่มที่จะขายบ้าน ตอนที่ขายบ้านเนี่ยก็คิดเรามั่นใจมากพระเจ้านำเราจะขายบ้านแล้วก็ไปประกาศขายบ้าน ปรากฏว่าขายบ้านเดือน6ขายไม่ได้ขายบ้านไม่ได้ขายไม่ได้ กลับมาตั้งสติใหม่แล้วเราก็แสวงหาพระเจ้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มันมีงานฟื้นฟูที่อาจารย์ลอตนี่ไปที่ประเทศไทยแล้วหลังจากที่คุณลิ้มกลับมาบ้านก็บอกว่าเนี่ยพระเจ้าบอกจะขายบ้านได้ใน5วันนี้นะ แล้วก็โห5วันเลยเหรอแล้วพระเจ้าก็บอกกับคุณลิมว่าตลอดมาอธิษฐานไม่ถูกให้เปลี่ยนคำอธิษฐานจากคำว่าเราจะขายบ้านได้แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่าเราขายบ้านได้แล้วในอาทิตย์นี้ เราก็โอเคเอาตามนั้นปรากฏว่าพอสิ้นอาทิตย์ภายใน5วันเราก็ขายบ้านได้จริงๆบ้านที่ขายได้ราคา12ล้านคนที่มาซื้อ3คน พระเจ้าเนี่ยพาคนมาซื้อบ้านบางคนซื้อเงินสดบางคนทั้ง3คนนี้ก็ตัดสินใจหมด แต่สิ่งที่พระเจ้าดูแลชีวิตของเราแล้วทำให้เรารู้ว่า ทำเป็นการสอนในชีวิตของเราสอนให้เรารู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยคือคนที่เราตัดสินใจที่จะ ไปขายบ้านให้กับเขาเนี่ยเขาให้เราอยู่บ้านจนวันสุดท้ายก่อนที่เราจะบินมาอเมริกา ซึ่งมันเป็นการอัศจรรย์เพราะโดยปกติการซื้อบ้านเนี่ยคนขายคนผู้ซื้อผู้ขายเขาก็อยากจะให้มันจบแล้วก็ย้ายเข้ามาโดยเร็วที่สุดแต่สำหรับสิ่งที่พระเจ้าทำเนี่ยพระเจ้าให้เราอยู่จนกระทั่งเราสบายใจจนกระทั่งเราจะบินแล้วเราก็ หิ้วกระเป๋าออกจากบ้านขึ้นเครื่อง มากไปกว่านั้นเราขายรถเพื่อที่จะมีเงิน ในการที่จะมาทำธุรกิจที่นี่ รถที่เราขายเนี่ยก็เป็นการอัศจรรย์อีกเรามีรถของเราเป็นรถตู้คันล้านกว่าบาทก็มีคนมาซื้อแล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็ให้เราขับ จนกระทั่งก่อนเราบินจนกระทั่งแบบตามที่เราต้องการ นี่ก็เป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเพราะว่าโดยปกติรถคนซื้อเขาก็ต้องอยากจะใช้รถของเขาแต่แฟนคนนี้เขามาซื้อเขาถามเราว่าเราอยากจะใช้ถึงเมื่อไหร่อะไรแบบนี้เขาพอเราบอกเวลาเขาก็โอเคเราขายเขาเดือน10เขาให้เราใช้ไปจนถึงเดือน1ของอีกปีนึงก็เป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า มากไปกว่านั้นเนี่ยพอเราบินเข้ามาถึงที่นี่เนี่ย เราก็มาเจอโควิด หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกล็อกดาวน์ไปหมด ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเพราะอะไรแล้วก็จากประสบการณ์เมื่อ6ปีที่แล้วที่พระเจ้าช่วยกู้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า เวลาของพระเจ้าเนี่ยดีที่สุด เราก็รอ พอมาเจอโควิดคนรอบข้างก็พูดโอ้ยมันแบบโอ้ยเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะกลับเมืองไทยไหมคือมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะที่จะมาทำธุรกิจช่วงเวลานี้เพราะว่าคนที่เปิดร้านอาหารทุกคนเนี่ยแม้ว่าเขามีประสบการณ์เป็น 10-20 ปีเนี่ยเขาก็แทบล้มทั้งยืนก็คือสั่นคลอนไปหมด แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราคือพระเจ้าให้เราไปได้ร้านอาหารร้านหนึ่งก่อนมีโควิดเนี่ยเขาประกาศขายในราคาที่สูงมากซึ่งจริงๆไม่ใช่เฉพาะร้านนี้ทุกร้านในรัฐเนี่ยประกาศขายในราคาที่สูงมากเพราะเขาขายได้แล้วเขาก็ทำกำไร พอเจอโควิดร้านที่เราติดต่อร้านนี้เนี่ยเขาลดราคาลง3เท่า มันทำให้ราคาที่เราซื้อเนี่ยได้ก็คือเป็นราคาที่เราคิดว่าเราไหวเราไปไหวได้ เราก็ได้ซื้อร้านนี้แล้วร้านที่เราได้ร้านนี้ เขาขายเราแล้วทุกอย่างจบในอาทิตย์สุดท้ายที่เราสามารถยื่นเรื่องเพื่อที่จะทำวีซ่าได้ ทั้งหมดนี้เนี่ย สิ่งที่ตัวดิฉันเรียนรู้ก็คือเรารู้ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญในพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ที่มีเวลาของพระองค์เองถ้าเมื่อตอนที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ย เรามีความสงสัยอยู่บ้างว่าทำไมนะทำไมขายบ้านไม่ได้ก็พระเจ้า จะพาเรามาทำไมเรายังต้องรอ แต่เมื่อมาเราย้อนกลับไปเนี่ยเรารู้ว่าพระเจ้ารู้เวลาดีที่สุดถ้าวันนั้นเราบินมาเร็วอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราจะไม่ติดโควิดถ้าเราไม่ติดโควิดเนี่ยเราก็จะไม่ได้ร้านที่เป็นราคาที่เราซื้อได้แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยพอเราได้ร้านเสร็จพระเจ้าส่งพ่อครัวมา เขามาจากไหนไม่รู้วันหนึ่งเขาก็ติดต่อเรามาวีซ่าเขากำลังจะหมด เราต่อให้เขาแล้วเราก็ต่อให้เขาได้ทันเวลาพอดีซึ่งพ่อครัวชุดเนี้ย ถ้าเกิดว่าเขาบินเข้ามาในประเทศก่อนตัวสร้อยกับลิ้มบินเข้ามาแค่1อาทิตย์นะเราจะไม่สามารถจ้างเขาได้เลยเขาจะต้องกลับประเทศไทยเพราะว่าช่วงเวลามันไม่ต่อเนื่องกัน ทั้งหมดนี้เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้เวลาของพระองค์พระเจ้ารู้ดีที่สุดว่าเวลาไหนเป็นยังไง ซึ่ง ในทั้งหมดเวลาที่ผ่านมาทั้งสร้อยและลิ้มเนี่ย สิ่งเดียวที่เรามีคือเราขอบคุณพระเจ้าเพราะเรารู้ว่ายิ่งใกล้เวลามากเท่าไหร่ยิ่งเรารอนานเท่าไหร่เนี่ย แสดงว่าเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากเท่านั้น และเราก็เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ถ้าพระเจ้าทำอะไรเนี่ยพระเจ้าจะทำให้เปรี้ยงพระเจ้าจะต้องคนทุกคนจะต้องได้เห็นว่าพระเจ้าทำการที่พระเจ้าทำเนี่ยมันจะไม่ปะปนกับสิ่งที่มนุษย์ทำเมื่อเรามองกลับมาเนี่ยเราจะไม่เคยสงสัยเลยว่า โอ้เนี่ยพระเจ้าทำหรือเปล่าคนทุกคนจะต้องได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าทำว่ามันจะต้องแยกออกมาอย่างชัดเจนว่าเนี่ยคือพระเจ้าและเนี่ยคือความสามารถของมนุษย์ ความยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งใน การเดินทางครั้งนี้ก็คือการเปิดร้านอาหารของสร้อยกับลิ้มเนี่ยประสบการณ์ของเราไม่มีเลยเราไม่มีประสบการณ์ในการทำร้านอาหารใดๆเลยและเราก็ไม่เคยบินมาที่รัฐนี้เลยเราไม่รู้ว่ารัฐนี้ต้องการอะไรคือพูดง่ายๆเนี่ย ถ้าเปิดหนังสือของการทำธุรกิจเนี่ยเราสอบตกเราไม่มีอะไรเลยสิ่งเดียวที่เรารู้คือเรารู้ว่าเราจะมาที่นี่ เราจะมาที่รัฐนี้ละรัฐนี้มีโบสถ์ที่เรารู้ว่าชีวิตของเราเนี่ย จะต้องปลอดภัย เท่านั้นนะเราคิดแค่นั้นเองเรารู้ว่าพระเจ้านำมาที่นี่แล้วเราก็จะมาพอเรามาเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายในเรื่องของธุรกิจมากกว่าการที่เรารับใช้พระเจ้าเรามาเพื่อเราก็รับใช้พระเจ้าไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวธุรกิจมันไม่ใช่ความถนัดของเราเราไม่เคยทำมาก่อน ธุรกิจร้านอาหารที่เราเข้ามาจับเนี่ย ในยุคโควิดที่ทุกคนร้านอาหารส่วนใหญ่ยอดขายตก ปรากฏว่าร้านที่เรามาจับเนี่ยเราขายดีมากกว่าที่เจ้าของเก่าขายในช่วงเวลาที่บูมที่สุดของเขาเนี่ยถึง 50% เราบางเรากลับมานั่งคุยกันในสามีภรรยาว่าเฮ้ยเราทำอะไรอ่ะทำไมยอดของเราถึงขึ้นจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องสิ่งที่เราทำคือเราขอบคุณพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าและเราก็เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทำว่าพระเจ้าทำแล้วพระเจ้าก็จะทำหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่กำลังรอคอยพระเจ้าอยู่และพี่น้องอาจจะไม่เห็นว่าทำไมพระเจ้ายังไม่ทำหรือพระเจ้าทำหรือยัง จากชีวิตของเราเนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ว่าพระเจ้าทำในเวลาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยคือพระเจ้าทำอยู่ขอให้พี่น้องเนี่ยเชื่อมั่นในพระเจ้าปิดปากของตัวเองให้แน่นปากที่จะเป็นปากที่เป็นคำบ่นพี่น้องจะต้องไม่พูดออกมาและสรรเสริญพระเจ้าอย่างเดียวมีรอยยิ้มให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกวันและพี่น้องจะเห็นว่าพระเจ้าจะทำและสิ่งที่พระเจ้าจะทำจะไม่ปะปนกับความสามารถของมนุษย์บนโลกใบนี้และพี่น้องจะได้เป็นพยานอยู่ในหัวใจของพี่น้องคำพยานพี่น้องเนี่ยจะสืบต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของพี่น้องว่าพระเจ้าเข้ามาเยี่ยมเยียนครอบครัวของพี่น้องยังไงขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงตรัสกับพี่น้องทำให้พี่น้อง เกิดความเชื่อและ อยากจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ พระเจ้า ที่เราพูดถึงนี้ ส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาเกิดในโลกเพื่อจะเอาความบาปของเราไปพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปความตาย โรคภัยไข้เจ็บการสาปแช่งความพ่ายแพ้ความล้มเหลว และความยากจนจากเราไปและพระองค์ประทานสิ่งดีให้แก่เรา อยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาลผู้ทรงวางดวงดาวไว้ในท้องฟ้าและผู้ทรงออกแบบท่านให้เรากลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ดีไหมครับพี่น้องไม่ได้มาจากลิงพี่น้องถูกพระเจ้าสร้างขึ้นมา กลับมาคืนดีกับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์อธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูกมาก ส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซู ลงมารับความบาปของลูกที่ไม้กางเขน ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด ผู้ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็น พระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอกลับใจ จากความบาป ตั้งแต่วันนี้ ขอพระองค์สอนลูก ปกป้อง เลี้ยงดู ตักเตือน นำทางลูก ลูกจะรับใช้พระองค์ เดินกับพระองค์ ไปจนถึงวัน ที่ลูกจากโลกนี้ไป ลูกเชื่อว่า ลูกจะไปอยู่กับพระองค์นิรันดร์ ในสวรรค์ และในโลกนี้ ลูกจะมีชีวิต แห่งชัยชนะ และมากกว่าครบบริบูรณ์ ในนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอแสดงความยินดีด้วยที่พี่น้องตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่น้อง เพราะว่าการตัดสินใจและการสารภาพนี้จะนำพี่น้องไปสู่ชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรแล้วเราพบกันในคำพยานหรือในคำสอนอื่นๆนะครับขอบคุณมากนะครับพระเจ้าอวยพรครับ